อยากให้ทายจังเลยว่านี่เป็นหาดทรายอะไร ไม่ใช่หาดทรายค่ะ ที่นี่เป็น Jasper Beach นะคะ อยู่ที่รัฐเมนนะคะ Machias Maine นะคะ หินทั้งหมดนี้เป็นหินอาเกตนะคะ เป็น Jasper หินธรรมชาตินะคะ หาดทรายสวยมากเลยค่ะ โอ้ขอโทษค่ะ ไม่ใช่หาดทราย หาดหิน หาดหินแจสเปอร์นะคะ เวลาที่น้ำมากระทบนะคะ มันก็จะเป็นสี เป็นสีแบบเพชรนะคะ เป็นประกายออกมาเลยนะคะ ประกายเพชร เหมือนหาดหินงามบ้านเรานะคะ แต่ว่าที่นี่เป็นหาดธรรมชาตินะคะ อ่า เรามาดูรอบๆนะคะ ก็มีคน มีคนเดินนะคะ เล่นหิน นั่งพักผ่อนนะคะ อันนี้เป็นแจสเปอร์ที่ไม่โดนน้ำนะคะ ถ้าเกิดว่าน้ำมาตรงนี้ทั้งหมดเวลาน้ำขึ้น น่าจะสวยมากเลยนะคะ ตรงนั้นก็เป็นเกาะนะคะ ให้ดูรวมๆนะคะ Machias นี่อยู่ทางเหนือนะคะแคนาดาของ รัฐเมน แล้วก็เดินทางสะดวกค่ะ ขับรถมาเลยนะคะ จากพอร์ตแลนด์น่าจะสี่ชั่วโมงนะสี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงกว่าๆนะคะอ่า
ไอ้ ไอ้ตรงเขาอ่ะนะเออ
ตอนนี้เขาเรียกดาวอะไรนะเขาเรียกดาวอะไรนะ ดาวอีสนะคะเขาเรียกดาวอีสทริปนะคะ ไป Acadia National Park ก็ได้ แล้วก็ แวะมา Machias นะคะ ไปทางสกูดิกนะคะสกูดิก Acadia นะคะ ด้านหลัง ก็มี Secret Place แบบนี้นะคะขอบคุณนะคะที่มาช่วยดู ช่วยแชร์นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันต่อนะคะ วิดีโอต่อไปนะคะ